ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย นะอาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องคัมภีร์ธาตุประจด นะครับกันต่อในครั้งที่แล้วเป็นตอนที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สอง นะครับในตอนที่สองนั้นก็จะว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับอุจจาระธาตุ นะโรคอุจจาระธาตุนั้น นะเป็นละพูดถึงลักษณะนะครับลักษณะ นี้เรามาดูกันนะครับว่าลักษณะอุจจาระธาตุที่เป็นมีลักษณะเป็นเมือกเป็นมันหรือเปลวไตคือถ่ายออกมามีมีมูกมีมันอะไรก็แล้วแต่ หรือจะหยาบก็ดี นะครับละเอียดก็มีก็ดี หรือมีลักษณะเป็นมูลเต่า มูลแมวมูลไก่ นะครับคือออกมาเหมือนเหมือนอุจจาระสัตว์นั่นเอง ลักษณะอุจจาระธาตุซึ่งจะวิปริตต่างๆนั้น ก็เพราะอุจจาระธาตุนั้นเสีย นะครับ ด้วยลม นะครับอุจจาระธาตุนั้นเสียก็เกิดจากลมโกฏฐานั้น นะครับหรือโกฏฐาสยาวตาก็คือลมที่อยู่ในลำไส้ อันนี้พูดถึงสาเหตุนะครับที่ทำให้อุจจาระผิดปกตินั้น มิได้พัดชำระบาระเมหะหรือเมือกมันลงในลำไส้ให้ตก นะครับให้ตกไปแต่กลับให้เป็นตะกันติดคาบในลำไส้อยู่ ก็คือไปโทษเอาว่าไอ้ก็ก็ก็ไม่ใช่โทษก็คือบอกว่าการที่อุจจาระมีผิดปกติอย่างนี้นั้นเกิดจากการที่ลมในลำไส้นั้นไม่ได้พัดออกไปให้หมด นะครับกลับกลายเป็นว่ามันตกค้าง อยู่ในลำไส้ และที่สำคัญก็คือมันก็ดันไปละคนด้วยอุจจาระธาตุ นะครับครั้นเดินลงสู่ช่วงทวารก็ลำลาบแตกเป็นโลหิต บางครั้งก็ เดินมาหรือขับออกมาแล้วก็ปรากฏว่าพอมาถึงช่วงทวาร ก็อาจจะแตกเป็นเลือดออกมามีเลือดออกมา หรือบางทีก็เป็นเม็ดยอด นะขึ้นตามทวาร ให้เจ็บแสบขบก็คือเป็นริดสีดวงนั่นเอง นะที่เราคุ้นๆอยู่บางทีก็ขึ้นในต้นไส้ หรือต่อ ลำกรีสมัตก็คือทางเดินอาหารเก่า ก็มี นะฮะมีอาการดุดนิ่วเหมือนมีนิ่วติดขัด และเป็นริดสีดวงหรือก็อย่างที่บอกว่าเป็นริดสีดวงทวาร หรือเกิดไส้ลาม หรือที่เรียกว่าไส้ลาม สมมุติเรียกอาการต่างๆว่าเป็น ดานเถามุตคาตดานเถา มุตคาต หรือเรียกนิ่วปรเมหะ หรือกระสายกร่อน และและแม้แต่ว่าริดสีดวง นะครับบางทีเราก็เรียกอาการนี้ว่าลามกอติสาร เรียกว่าลามกอติสาร และโทษนี้ก็เกิดแต่กองลามกนั่นเอง แต่จะได้ถึงลามกเป็นมลทินในมูลธาตุทั้งปวงดังที่กล่าวมาแล้ว นั้นดูคำตรงนี้ดีๆนะครับว่าถ้าเราสรุปสรุปตอนนี้ ก็คือ การที่อุจจาระนั้นไม่ได้ออกมาแล้วผิดปกติก็ไปเกิดก็เชื่อว่าเกิดจากลมโกฏฐาไม่ได้พัดชำระออกให้หมดแล้วดันเป็นตกตะกันตกตะกอนหรือข้างค้างอยู่ในระบบลำไส้ นะครับ แล้วก็บางครั้งก็ทำให้เกิด นะเวลาที่อุจจาระนั้นผ่านลงมาก็ทำให้เกิดเลือดไหลออกมาด้วยหรือเป็นเม็ดเป็นยอดซึ่งอาการต่างๆนี้เราก็อาจจะไปเรียกว่าเป็นนิ่วหรือริดสีดวงหรือไส้ลาม นะครับหรือสมมุติเรียกว่าเป็นเถาดานมุตคาตนิ่วปรับเมหะ หรือกระสายก่อนหรือริดสีดวง หรือที่หรือบางทีก็เรียกลามกอติสาร นะครับคำเหล่านี้จำให้ดีและโทษดังนี้เกิดแต่กองลามก นะครับแต่จะได้เป็นลามกเป็นมลทินในมูลธาตุทั้งปวงที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง นะฮะอันนี้ก็เป็นชื่อกลุ่มหนึ่ง ต่อไปว่าด้วยอุจจาระธาตุ อุจจาระธาตุมีลักษณะที่เป็นสี นะอาจารย์คงพูดแล้วว่าเคยพูดว่าเราเคยท่องว่าอุจจาระธาตุที่สำแดงให้รู้ดุจผีสิงที่ทำให้อุจจาระเป็นสีต่างๆก็คือพิญญาณธาตุนั่นเอง ทีนี้ สาเหตุที่ทำอุจจาระให้เป็นสีต่างๆนั้น ถ้าเกิดจาก ปฐวีธาตุหรือธาตุดิน นะครับก็จะมีทำให้ลักษณะเสมหะเน่าเจ็บท้องท้องขึ้นเสียดแทงเป็นอัมพฤกษ์ นะครับก็มีหรือเป็นกระสายเป็นป้างเป็นช้ำ เล็บมือเล็บเท้าเขียว โลหิตตกทวารหนักทวารเบากินอาหารไม่ได้ และอุจจาระก็จะออกมาเป็นสีดำ นะที่เราเคยพูดว่าดิน ดินดำน้ำแดง นะครับลมขาวไฟเขียว นะครับลมขาวไฟเขียวนั่นเอง อันนี้ก็เกิดจากถ้าเป็นจากธาตุดิน นะครับก็อุจจาระสีดำ นะครับแล้วก็มีอาการที่บ่งบอกด้วย นะครับจะไม่ว่าเราถ้าเราเป็นอภิญญาณธาตุนั้นเราจะใช้ยาอะไร นะครับเราก็สามารถใช้ยาใน ในเบญจกูลรักษาได้นะฮะ ส่วนอาโปธาตุ นะครับ ที่ทำให้อุจจาระออกมาเป็นสีแดงนั้น นอกจากอุจจาระจะสีแดงแล้วก็ยังมีอาการต่างๆเช่นทำให้ลงท้อง เจ็บหน้าอก แล้วก็แปลไปเป็นกร่อนหรือความ ความเสื่อม นั่นเองอุจจาระปัสสาวะไม่ออก นอนไม่หลับนอนไม่หลับ ให้ขัดหัวเข่า ให้ปวดท้องเป็นพลดึก นะพลดึกก็คือถ่ายเป็นขี้แพะ ให้กลิ้งขึ้น ขัดสีข้างถ้าหญิงซ้าย นะหญิงขัดซ้ายรักษายากนัก แล้วก็แปลไปเป็นขัดหัวเข่าและน่อง ให้มือเท้าเย็น บังเกิดเสลดก้าก็คือมีเสมหะเยอะมาก หอมแห้ง ให้เจ็บหน้าอก ให้ร้อนหน้าตาดั่งไข้จับ คือให้ร้อนหน้าร้อนตาเหมือนเป็นไข้เลย นะอาโปนี้ แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือต้องอุจจาระออกมาเป็นสีแดง นะครับถึงจะเข้าสู่โรคอุจจาระธาตุ นะครับซึ่งเกิดจากกองอาโปธาตุ ส่วนวายโยนั้น ส่วนวายโยธาตุ นะครับ ก็จะมีอาการ ที่สำคัญคืออุจจาระออกเป็นสีขาว ลมขาวนะครับลมขาว และนอกจากอุจจาระสีขาวแล้วก็ยังมีอาการตาผ้า เมื่อยมือเมื่อยเท้าเป็นตะคริวตะคริวนี่คือลมขัดหัวเข่าก็ลม เมื่อยสันหลังก็ลม สองเกลียวข้าง สมมุติว่าเป็นสีฝีเส้นคือเหมือนว่าปวดมากนั่นเอง อาเจียนแต่ลมเปล่าให้ขัดอกเจ็บในท้องหนักหน้าตา นะครับอันนี้ก็เป็นอาการของ ของโรคอุจจาระธาตุซึ่งเกิดจากกองธาตุวายโยและที่สำคัญอุจจาระต้องสีขาว นะครับลมขาวนั่นเองที่เราท่องกัน และก็เตโชธาตุ ซึ่งก็จะทำให้อุจจาระออกเป็น ออกเป็นสีอะไรครับสีเขียว เป็นสีเขียว ก็ก่อนที่จะเป็นสีเขียวนั้นก็จะมีอาการร่วมด้วยคือให้ร้อนไปมือไปเท้าถ้าร้อนเมื่อไหร่ก็นึกถึงเตโชเห็นไหมร้อนก็เตโช ให้เจ็บปวดดุจปลาดุกยอกโอ้โหวันนี้เจ็บปวดมาก แปรไปให้สันหลังบวม นะครับและผื่นขึ้นทั่วสารพางกาย ดังผดและหัด ทำให้เจ็บท้องและตกบุพโพและหนองโลหิตให้มือเท้าตาย แก้มิฟังก็จะมรณะนะฮะอาการนี้อาการหนัก ถ้าแก้ไม่ถูกแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ ก็คือและที่สำคัญก็คือ ออกอุจจาระก็ออกมาเป็นสีเขียวนะแสดงถึงว่าเตโชธาตุนั้น นั้นแปรปรวนไปนั่นเองนะครับ ครับสรุปแล้วก็เป็น อุจจาระธาตุที่มีสีต่างๆนั้นก็เนื่องจากธาตุมีวิปริตแปรปรวนไปแล้วก็ให้สังเกตที่สีของอุจจาระก็คือดินดำน้ำแดง ลมขาวและไฟเขียว นะครับอันนี้ก็เป็นอาการของอภิญญาณธาตุซึ่งเกิดจากก็เป็นโรคอุจจาระธาตุเหมือนกัน นะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ อุจจาระธาตุนะครับที่เรียกชื่อโรคว่า อสาธิยะอุจจาระคันธารธาตุ จำได้ไหมว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิด จากการที่เราให้ยา รักษา โรคอุจจาระธาตุลามกละคนด้วยมหาสันนิบาตแล้วไม่อยู่หรือไม่หายนะโรคก็เลยแปรปรวนหนักเข้าไปเป็นโรคที่เกิดที่เรียกว่าอสาธิยะอุจจาระคันธารธาตุก็คืออสาธิยะคือเป็นโรคที่รักษายากนั่นเอง นะครับ ฉะนั้น อุจจาระคันธรธาตุหรือ ก็จะเราแล้วก็ก็คืออสุรินทัญญาณธาตุนั่นเอง ก็คือธาตุที่สำแดงให้รู้ดุจผีสิงที่ทำให้อุจจาระ นั้นมีกลิ่นต่างๆนะครับ เราคงเคยท่องว่าศพปลาเข้าหญ้า นะดินน้ำลมไฟ นะครับ นี้จะมาดูนะครับถ้ากลิ่นดังซากศพนะครับกลิ่นดังซากศพ และละคนด้วยวัฏฐะ นะวัฏฐะ อชินะ นะดูให้ดีนะครับซากศพ วัฏฐะอชินะเกิดแต่กองกำเดาสมุฏฐานเสมหะสมุฏฐาน ด้วยปฐวีเป็นเหตุ อาการก็ให้เจ็บอกเจ็บในท้องบวมมือบวมเท้า บางทีบวมไปทั่วร่างกาย รวมสามประการ อันนี้ก็คือเกิดจากกองธาตุดินนั่นเองให้เป็นเหตุ แล้วก็เลยกินอุจจาระอย่างซากศพ ส่วนอสาธิยะอุจจาระคันธรธาตุซึ่งมีสาเหตุซึ่งมีลักษณะกลิ่น กลิ่นอุจจาระกลิ่นดังหญ้าเน่า ละคนด้วยมละอชินะอันนี้ให้ดีนะครับมละอชินะ อันนี้เป็นเตโชธาตุสมุฏฐาน พวกนี้จะมีอาการปากแห้งคอแห้งหนักตัวก็คือนะสังเกตเตโชร้อนมันร้อนก็มักจะทำให้ปากแห้งจำไม่ดีนะครับเตโชกินหญ้าเน่า มีอาการหนักตัววิงเวียนให้อุจจาระปัสสาวะไม่ดวกไม่สะดวกเลย เหงื่อไหลหยดย้อยอาอาการให้โทษห้าประการ อันนี้ก็เป็นลักษณะกลิ่นออกมาหญ้าเน่าก็คือเกิดจากกองธาตุไฟหรือมละอชินะละคนด้วยมละอชินะนั่นเอง ส่วนกลิ่นดังข้าวบูดนั้น นะครับก็เป็นอาสาธิยะอุจจาระคันธรธาตุ นะอย่างหนึ่ง ซึ่งละคนด้วยวิวัฏฐอชินะ ก็คือวายโยวิวัฏก็คืออวโยเป็นเหตุ อาการก็ให้โทษห้าประการก็คือเสียดแทงเจ็บคอคันจมูก เมื่อยทั่วร่างกายให้ตะขั้นตะคอ และอันสุดท้ายก็คือกลิ่นดังปลาเน่า อันนี้ละคนด้วยมะ มะอาชินะ อาโปธาตุนั่นเอง ให้เป็นเหตุเกิดจากธาตุน้ำเป็นเหตุ ก็จะมีอาการสามให้โทษสามประการคือเจ็บอกเจ็บในท้องบวมมือบวมเท้า บางทีก็บวมทั่วร่างกาย นะครับถ้านึกถึงอาการบวมให้นึกถึง ปกติแล้วน่าจะเป็น ตัวบวมนั้นก็เราก็จะเจอใน ในกรณี ปฐวีเหมือนกันแล้วก็มาเจอในอาโป ด้วย นะครับ อันหนึ่งคันทะลามกโทษทั้งสี่ประการนี้แปลมาจากอุจจาระธาตุลามกตกอยู่ในระหว่างอาสาธิยะอุจจาระคันธรธาตุ ในแต่อาสาธิยะพิกัดสมุฏฐานนั้นมีสามพิกัด นะครับหนึ่งคันธะลามกทั้งสี่ประการ นะทั้งสี่ประการนั้น ที่เราพูดถึงที่ออกมาเป็นลักษณะกลิ่นศพปลาข้าวหญ้านั้น นะก็แปลมาจากอุจจาระธาตุลามกอย่างที่พูดไปแล้ว ว่าการที่ โรคอุจจาระธาตุลามกละคนด้วยมหาสันนิบาตนั้นรักษาไม่หายมันก็ทำให้เกิดโรคหนักขึ้น นะครับที่เรียกว่า อาสาธิยะอุจจาระคันธารธาตุ นะครับแล้วก็ ตกอยู่แล้วก็เป็นเหตุ นะให้ตกอยู่ในระหว่างอาสาธิยะคันธารธาตุ แต่ในอาสาธิยะสมุฏ ฐานพิกัดนั้นมีอยู่สามสมุฏฐาน นะมาดูคำต่างๆเหล่านี้ครับอาสาธิยะโบราณชวน อาสาธิยะมรณันติกชวนและอาสาธิยะอชินชวน นะมาดูความหมายกันนะครับว่า อาสาธิยะโบราณชวนนั้นก็คือ อันนี้ก็คือโบราณค่อยเป็นค่อยไป นะครับค่อยๆ นะก็คืออาศัยแปรไปตามสมุฏฐานแห่งอายุเดินเข้าสู่ความชรา นะพูดถึงคนสูงอายุแล้วเนี่ย นะครับก็รักษายากเราเรียกว่าอาสาธิยะโบราณชวนเขาก็เปรียบเทียบว่ามันเหมือนเสมือนผลไม้ที่บริสุทธิ์ นะครับเมื่อถึงกำหนดสุกและงอมแล้ว ผลนั้นก็ร่วงหล่นมาเองไม่ได้กระทำอะไรเลย ก็ก็ถึงเวลาของเขาเช่นเดียวกัน คนชรามากๆถึงที่สุดก็ต้อง ตายก็ต้องล้มลงหรือ หรือค่อยๆหมดเรี่ยวแรงลงไป อันนี้เป็นอาสาธิยะ เราเรียกเราเรียกว่าอาสาธิยะโบราณชวน นั่นเองหรือเรียกอีกอย่างว่าปฐมอาสาธิยะ นั้นจำไม่ดีนะครับปฐมอาสาธิยะก็คือ อาสาธิยะโบราณชวน นะครับ ส่วนอันที่สองคืออาสาธิยะมรณันติกชวนนั้น เป็นโรคที่รักษายากซึ่งเกิดจาก เกิดจากโอปกะมิกโรคก็คือถูกกระทำทุบถองโบยตีหรืออุบัติเหตุ ตกที่สูงต้องถูกทุบถองโบยตี ต้องราชอาญาอหิวาตกโรคและก็เป็นโรคที่เกิดจากพิษต่างๆเช่นพิษดีพิษโลหิตพิษเสมหะเป็นต้นจัดเป็นมัชฌิมะอสาธิยะ พิกัดสมุฏฐานหนึ่ง จะให้ยานั้นยากนัก คือโรคพวกนี้รักษายากนั่นเอง ก็อาจจะถูกโอปกะมิพาตหรือถูกพิษเราเรียกว่าอสาธิยะมรณันติกชวน ส่วนอสาธิยะชินชวน นั้นเป็นหมายถึงโรคที่เกิดเก่าค่ำคล้าหรือโรคเรื้อรัง หรืออาจจะเป็นโรคธรรมดาก็ ก็ว่า ด้วยบังเกิดอชินโทษอยู่เนืองๆนะครับเพราะเหตุบริโภคอาหารไม่ถูกกระธาตุ คนเราเนี่ยเขาถึงบอกถ้าเรากินอาหารไม่ถูกกระธาตุเราก็จะทำไข้นั้นก็เกิดจากการทรุด อย่างนี้เราเรียกว่าอชินธาตุ คำว่าอชินธาตุก็คือบริโภคอาหารไม่ถูกกระธาตุแล้วก็ทำให้เกิดเป็นโรคเรื้อรัง นะครับคำว่าชินธาตุ ถ้าให้ยารับประทานไม่ถูกกับไข้ก็ยิ่งแล้วไข้นั้นก็ไม่หาย ก็อาจจะเป็นทรงกระสุดไป เราก็เรื่อยเรียกอาการโรคนั้นว่าอชินโรค นะครับก็คืออชิน อชินโรคก็คืออชินธาตุซึ่งรักษาไม่หายแล้วก็แปลไปเป็นอชินโรค นะครับ หรือให้อาหารไม่ถูกกับธาตุหรือแสลงกับธาตุนั้นอชินธาตุ นะฮะก็คือการให้อาหารไม่ถูกกับโรค อาการก็ทรุดไปเรียกอชินโรค นะครับคงยังงงนะอชินธาตุเดี๋ยวอชินโรค นะครับอชินธาตุก็คือกินอาหารไม่ถูกกับธาตุ นะครับส่วนอชินโรคคือโรคที่เกิดอชินเกิดจากอชินคือรักษาไม่หายนะเกิดจากเป็นโรคเรื้อรังเก่าค่ำค่า นะครับ นะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นั้นอชินโรคก็คือการให้อาหารไม่ถูกกับธาตุหรือให้ยาไม่ถูกกับโรค เราก็อาจจะเรียกอย่างว่าอชินโทษก็ได้ ก็คือเป็นการโทษที่เกิดจากการ รับประทานอาหารไม่ถูกกับธาตุหรือถูกกับโรคนั่นเอง ทีนี้ยารักษานั้นก็มีอยู่สี่ขนานก็คือยาพรมพักนะครับอาจารย์ก็คงจะไม่พูดถึงส่วนประกอบ นะครับส่วนพักนะครับก็เป็นยาที่ให้ดู ยานี้ก็กีโกดเทียนตีพลาตีกระตุกเปาะหอมนะฮะย่อๆลงไป นะครับตอนนี้คงยังไม่ต้องจำสำหรับคนที่จะไปสอบภาคปฏิบัติก็ค่อยจำตำรับยานะครับวิธีทำก็บดเป็นผงทำเป็นเม็ดไว้รับประทาน รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารสามเวลาเช้ากลางวันเย็น นะครับละลายน้ำเปลือกมะรุมที่สำคัญเป็นกระสาย นะข้อสอบอาจจะถามว่ายาพรมพักนั้นละลายอะไรหรือเวลาที่เราไปสอบเราก็อาจจะต้องอธิบายละเอียดว่าใช้อย่างไรทำอย่างไร งั้นยานี้ก็มีสรรพคุณแก้ท้องเสียปวดท้องหรือขับลม นะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะมี ตัวยา ที่เก็บเป็นยาลดร้อนด้วยนะครับ ยาที่สองคือยาชื่อมหาพรหมพัก นะองค์ประกอบก็คงจะดีดูกันก็มีทั้งยางสลัดไดยี่สิบสี่ส่วนแล้วก็ส่วนอื่นอีก บดเป็นผงเอาน้ำโสรสเป็นจกูล อาขนโสรสเป็นจกูลก็คงจำได้นะครับ ก็คือมีสิบหก แปด หก สี่ สองสูตรของเขา นะครับแล้วใช้โสรสปัจจกูลเป็นกระสายก็คือเบญจกูลอย่างหนึ่ง บดเป็นเม็ดไว้กินตามกำลังแก้อุจจาระธาตุไม่ปกติก็ใช้ยามหาพรหมพักได้ นะหรือแม้แต่ยาตัวที่สามคือมหิต มหิทธิมหาพรหมพัก นะครับก็เป็นยาที่ใช้รักษาซึ่งก็มองดูแล้วมีโกฐมีเทียนผักชีตีกระตุกมหาหญิงยาดำเป็นยาร้อนและที่สำคัญก็คือมียางสลัดไดประสะถึงสามสิบสองส่วน วิธีทำก็บดเป็นผงพิกัดใช้พิกัดเบญจกูลเป็นกระสายเบญจกูลก็ร้อนอยู่แล้วดีชาสัตว์ใจขิงใช่ไหมฮะทำเป็นเม็ดไว้รับประทานก็ได้หรือใช้น้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกร รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดสามเวลาก่อนอาหารสรรพคุณก็แก้ท้องเสียแก้โรคตามธาตุโรคธาตุผิดปกติ นะอันนี้ก็เป็นยาตำรับที่ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับอุจจาระธาตุ นะครับ ส่วนยาทั่วไปในยาสิบยาตำรับ สามัญประจำบ้านก็มียาธรณีสันฆาตก็ใช้ถ่ายเหมือนกัน ซึ่งก็เข้าพริกไทยเก้าสิบหกส่วน นะยาดำหนักสี่ส่วนอาจารย์คงจะไม่พูดรายละเอียด นะครับวิธีทำบดเป็นผงแก้กระสายเถาดานคือเป็นโรคกระสายที่เกิดจาก กระสายเส้นกระสายเถาดานท้องผูก อันนี้ก็วิธีทำรับประทาน หนึ่งครั้งก่อนอาหารเช้าและก่อนหรือก่อนนอนอันนี้พอกินอะไรก็จะถ่ายออกมาน้ำกระสาย ก็แล้วแต่นั้นก็ต้องดูนิยานี้เป็นยาร้อนนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงในคนไข้สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน นะครับธรณีสันฆาต ยาพรมพักเองก็พูดถึงไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็อาจารย์ก็จะไม่กล่าวอีกนะครับก็จบบรร อาจารย์ก็จบ การบรรยายในคัมภีร์ธาตุบรรจบ นะครับก็ฝากไว้พวกเราว่าชื่อนั้นค่อนข้างเรียกยากจำยากแต่ก็เป็นคัมภีร์ที่ไม่ยากมากนะครับก็ขอจบการบรรยาย ในเรื่องของคัมภีร์ธาตุบรรจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคัมภีร์หน้านะครับสวัสดี